แนวทางลาวพัฒนาครับผมกับแนวทางลาวสตาร์นะครับผมประจำวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 นะครับในคลิปก็จะมี 2 ใบครับผมแนวทางลาวพัฒนา 1 ใบแล้วก็แนวทางลาวสตาร์1ใบนะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม และสำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนากับคลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผมก็ ลาวพัฒนาก่อนครับผมลาวพัฒนาก่อนนะครับผมประจำวันที่ 23 ครับผม กรกฎาคม 2568 นะครับ ก็จะนำมารวมกัน 2 แผ่นครับผมแผ่นแรกเป็นลาวพัฒนานะครับผมแล้วก็แผ่นถัดไปเป็นลาวสตาร์ครับผมก็ รับฟังรับชมกันให้จบทั้ง 2 ใบนะครับผม สำหรับลาวพัฒนาในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น9ครับผม เด่น9รองเป็น8นะครับ เด่น9รอง8ครับผม เด่น3ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้ได้994ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้นะครับผม189ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม เราก็จะเอา994ครับผม3ตัวเด่นนะครับแล้วก็189ครับผม3ตัวรองครับผม มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น9ครับผมเด่น9รอง8นะครับเด่น3ตัว994ครับผม กับรอง3ตัว189นะครับผม ก็จะตัด2ตัวเด่นได้91ครับผม92นะครับ94ครับผม98ครับผม แล้วก็สุดท้ายเลย99ครับผม92ก็จะแปลงมาจาก99นะครับผม9 2ตัวครับ2ตัวรองครับผม2ตัวรองก็จะเหลือแค่81ตัวเดียวนะครับผม เพราะว่า91ก็ไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วครับผมแล้วก็98ก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วนะครับผม ชุดรองก็จะเหลือแค่81ตัวเดียวครับผมตัวกันวันนี้ก็ไม่มีครับผมตัวกันก็ไม่มีนะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม4ตัววันนี้นะครับผม4ตัววันนี้8 9 9 4นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันที่23กรกฎาคม2568นะครับ วันนี้ได้เด่น9รอง8ครับผม เด่น3ตัว994รอง3ตัว189ครับผม เด่น9รอง8นะครับเด่น3ตัว994รอง3ตัว189ครับผม เด่น2ตัวนะครับผม 91 92 94 98 99 รอง2ตัว 81 4ตัวเป็น 8994 ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวนะครับ 91 92 94 98 99 รอง2ตัว 81 4ตัวเป็น 8994 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น9รอง8นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น9รอง8ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่94ครับผม94กับ98นะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่94กับ98ครับผม คลิปแนวทางลาวพัฒนาก็ได้เลขประมาณนี้นะครับผมคลิปแนวทางลาวพัฒนาก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมต่อไปก็จะเป็นแนวทางลาวสตาร์นะครับผม แนวทางลาวสตาร์นะครับผมประจำวันที่ 23 ครับผม กรกฎาคม 2568 นะครับผม สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี ลาวสตาร์วันนี้ครับผมวันนี้ได้เด่นเป็น 4 ครับผม เด่นเป็น 4 นะครับผมรอง 1 ครับ เด่น 4 รอง 1 ครับผม เด่น 3 ตัวครับผม เด่น 3 ตัววันนี้นะครับผม 2 4 1 ครับ ส่วนรอง 3 ตัววันนี้นะครับผม 3 1 7 ครับผม ต่อไปก็จะเป็น 2 ตัวเด่นนะครับผม 2 ตัวเด่น 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา 2 4 1 ครับผม 3 ตัวเด่นนะครับแล้วก็ 3 1 7 ครับผม 3 ตัวรองครับผม มาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น 2 ตัวเด่น 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น4ครับผมเด่น4เด่น3ตัว2 4 1นะครับผม ก็จะตัด2ตัวเด่นได้4 1ครับผม4 2นะครับ4 2เราก็จะแปลงเป็น4 4ด้วยนะครับผม4 2ตัวครับผม ต่อไปเป็นรองครับผมรอง1นะครับผมรอง1รอง3ตัว3 1 7ครับผม รอง1รอง3ตัว3 1 7นะครับผมก็จะตัด2ตัวรองได้1 1ครับผมยกมาจากชุดเด่นนะครับผม1 1ครับ11ก็แปลงมาจาก12จากชุดเด่นนะครับผม13ครับผม แล้วก็สุดท้ายเลย17ครับผม ตัวกันนะครับผมชุดเด่นตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผม ชุดเด่นตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมก็จะเหลือแค่ตัวกันจากชุดรองครับผม37ครับตัวเดียวเลยครับผม วันนี้แนวทางลาวสตาร์ครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม แนวทางลาวสตาร์ครับตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 4 รอง 1 ครับผม เด่น 3 ตัว 2 4 1 รอง 3 ตัว 3 1 7 ครับผม เด่น 4 รอง 1 นะครับเด่น 3 ตัว 2 4 1 รอง 3 ตัว 3 1 7 ครับผม เด่น 2 ตัวครับผม 4 1 4 2 4 4 รอง 2 ตัว 1 1 1 2 1 3 1 7 ตัวกันเป็น 3 7 ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น 2 ตัวนะครับ 4 1 4 2 4 4 รอง 2 ตัว 1 1 1 2 1 3 1 7 ตัวกันเป็น 3 7 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น 4 รอง 1 นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น 4 รอง 1 ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 41 ครับผม 41 กับ 17 นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 41 กับ 17 ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนากับคลิปแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ